ปลูกผักคาดไว้หน้าต่าง จะเก็บไปนึ่ง นึ่งซุปถั่ว นึ่งซุปถั่วลันเตา ที่ทำพันธุ์ ไว้ทำพันธุ์กิ่งนึง
เนี่ยค่ะ ไว้ทำพันธุ์
นี่จ้า ผักคาดขึ้นมาต้นนึงค่ะ งามจังเลย งามมากเลย
หลายปีแล้วค่ะ เม็ดมัน
นะ ชูขึ้นมาให้ดูหน่อย
เม็ดหลายปีแล้วนะคะ นี่
เนี่ย
เนี่ยไว้ เอา
ได้เป็นกำเลยค่ะ ต้นเดียวได้เป็นกำเลย
เนาะ ไว้ทำพันธุ์
ไว้ทำพันธุ์กิ่งนึง
เออ ไว้ทำพันธุ์แล้ว ดู ผักปังใบบักใหญ่ เก็บไปนึ่ง เก็บไปกินเที่ยวนึงแล้วนะคะเนี่ย
หั่นใบสะระแหน่จ้า ใส่ซุปบักถั่วจ้า ใส่ซุปบักถั่ว ใบสะระแหน่ใส่น้ำ แม่ใหญ่เราเป็นคนหั่นจ้ะ แม่ใหญ่เป็นคนหั่น หั่นหอมจ้า หอมแบ้งฝรั่งนั่นแหละจ้ะ หอมแบ้งฝรั่ง กินซุปบักถั่วกันจ้ะ ซุปถั่วลันเตา นี่จ้า แม่น้อยมากินข้าวบ้านแม่ใหญ่จ้า กินซุปบักถั่ว ถั่วลันเตาจ้า อันนี้เนื้อปลา อันนี้เครื่องหอมอะจ้า คั่ว งาคั่ว มีเครื่องหอมมาละจ้า อาหารหอย นะจ้า เอา แม่ใหญ่ แม่ใหญ่ตำ ตำ
เอาอันนี้มา
ตำ
ถั่ว ตำถั่วก่อนเนาะ
ตำหั่น ตำบักคาดนะ บักคาดอะ บักคาดมาใส่ก่อน
บักคาดก็มีเด้อค่ะนี่
นี่จ้ะ บักคาดน้อยบ้านเฮานะจ๊ะ ตำบักคาดก่อน
บักคาดก่อน
บักคาดต้นหนึ่งอันนั่นแหละจ้ะ เอาปลาใส่จ้ะ
ตามด้วยปลาจ้า
ตามด้วยปลา ปลาตำเข้าไป ปลาโขลกสักหน่อยจ้า
นี่ก็ตามด้วยถั่วค่ะ ถั่ว
ตามด้วยถั่วลันเตาที่เราก็นึ่งไว้แล้วจ้ะ นึ่งไว้แล้ว โขลกจักน้อยจ้า โขลกถั่วที่นึ่งไว้แล้วก็โขลกสักหน่อย
เอาอะไรใส่อีก
เอาหอยใส่เลย
เครื่องหอม หอยเหรอ
หอยใส่เลย
หอยค่ะ หอย
หอยแมลงภู่ แทนหอยจุ๊บบ้านเราจ้ะ หอยแมลงภู่ แล้วก็เอาอะไรใส่ทีนี้ เอาใส่ เอาเครื่องหอม
เครื่องหอมใส่ โอ้ หอมพี่น้อง หอม หอม หอม
เป็นตาแซ่บเลยจ้ะ บ่ได้กินโดนจ้า บ่ได้กินโดนแล้ว นี่เครื่องหอมนะจ้ะ
ทีนี้ก็เครื่องหอมเนาะค่ะเนาะ
เครื่องหอมใส่
โอ้ย ตำตะไคร้
อันนี้ตะไคร้ ตะไคร้อะไรเนี่ย
ตะไคร้
ตะไคร้ใส่
หอม
หอม
แล้วก็งาจ้ะ
แล้วก็งา นี่ของงา ซุปบักถั่วบ้านเฮานะจ้ะ ส่วนหั่น
นี่ไว้ทีหลัง
ส่วนหอมปี
นี่หอมปี
ไว้ทีหลัง
ไว้ทีหลัง แล้วก็พริกค่ะ พริก นี่
พริกใส่หน่อยนึง
พริก
พริกป่นใส่หน่อยนึงจ้ะ
นี่
พริกป่นหน่อยนึง
เอาของแซ่บของนัวใส่นำเลยเนาะ
เอาอันรสดีใส่
รสดีใส่
รสดีใส่น้ำ รสดี
แล้วก็โขลก
ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายเนาะ
เออ ใส่น้อยแซ่บน้อย แซ่บหลายแซ่บหลาย เออ
ตามด้วยน้ำปลาร้าจ้า น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าใส่เลย
ตามด้วยหอมค่ะ
หอม อันนี้ผักใบหอมแบ่งซอย แล้วก็มีใบสะระแหน่ เอาใส่เลยจ้า ใส่เลย อันนี้ผักหอมเปรย์บ้านเฮานะจ้า
หอมเปรย์
หอมเปรย์ ผักชีฝรั่งซอย โขลกคนกับครกนี่แหละจ้ะ
ชิมก่อนนะคะเนาะ ชิม ชิม
นี่จ้า ซุปถั่วลันเตาเสร็จแล้วจ้า ซุปถั่วลันเตาใส่หอยแมลงภู่จ้า